โอ้โห ร้านเจ๊แพรโคตรละยำนั่นเองนะคะไม่ได้ทานนานมากแล้วก็อยากทานมากๆเจ๊แพรตอนนี้ผอมมากเลยนะคะทุกคนคราวที่แล้ว ว้าว สดชื่นมากไข่หมึกใหญ่ขนาดนี้ โคตรสะใจอ่ะปูไข่ดองของเจ๊แพรคือเขาจะมีความเจลลี่มากทุกคนไข่เขาหนึบๆไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เจลลี่เจลาตินเวอร์อร่อยมากค่ะมันทะเดนทะเดน ทุกคนดูนี่สินี่เราเจอชาวบ้านแบบเขาแกะหอยนางรมกันลุงบอกอีเหม็น <laughs> นึกว่าลุงจะชอบ
หอยขาวไม่ได้แปลว่าจะไม่เหม็นนะคะ
หอย <laughs> เรากำลังไปบางแสนกันแล้วก็คือพอมาพักที่โรงแรมทุกคนมันมีงานรถแข่งแล้วคืออยู่ดีๆรถก็เข้ามาในซอยทั้งที่มันเป็นวันเวย์ใช่ไหมลุง มันเป็นทางของเราแต่เหมือนแบบเขาลักไก่ปล่อยเข้ามาเราก็ติดชะงักกันอยู่นะคะเราก็เลยมาดูเขาแกะหอยกันดีกว่า <laughs> ทุกคนอยากจะซื้อกินเลยนะเนี่ยไม่รู้ขายที่ไหนวันนี้แอบตื่นเต้นเบาๆเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่เคยถ่ายคลิปกินเองมานานมากแล้วหลายปีมากแล้วทุกคนคือปกติต้องมีตากล้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทริปนี้ไม่มีตากล้องนะคะ
เออทริปนี้ก็เงียบๆไปนิดนึงอะเนาะ
ใช่ใช่ก็ถ่ายกันเองนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการถ่ายเองของกัสจังจะรอดไหมนะคะซึ่งร้านที่จะไปก็คือร้านเจ๊แพรโคตรละยำนั่นเองนะคะไม่ได้ทานนานมากแล้วก็อยากทานมากๆเย้
สัมผัสได้ถึงน้ำลายไหลอะตะเกีย
ออกได้แล้ว <laughs> น้ำลายสอ
เออ
<laughs> มาแต่ก่อนอื่นเลยก็คือเราเดินทางน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงรถติดค่ะเพราะว่าเขามีรถแข่งนะคะก็เดี๋ยวจะจัดคินดูก่อนเลยนะคะสูตรนี้นะคะคินดูพลัสนะคะลดบวมได้ด้วยเพราะฉะนั้นเหมาะมากกับพวกยำแบบนี้นะคะแล้วก็พวกแป้งนะคะจากข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดอะไรเงี้ยก็สามารถบล็อกได้หมดเลยนะคะบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะแล้วก็ลดบวมนะคะวันนี้ก็จะจัดกี่เม็ด
ต้องสักหน่อยแล้วแหละ
<laughs> 2 เม็ดแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้กะว่าจัดหนักเลยค่ะเจ๊แพรนะคะมื้อแรกของวัน
วันนี้ถ้าเกิดคลิปช่วงไหนที่ภาพไม่ค่อยโอเคก็คือไม่ใช่กัสจังถ่ายเองนะคะเป็นฟ้าถ่ายค่ะหรือไม่ก็พี่ก้องนะคะ
<laughs> คุณฟ้า <laughs> รับมือแทนคุณไบร์ทนะคะ
โอเคจับเวลาได้
เจอกันครึ่งชั่วโมงพร้อมกิน
ไปค่ะ
ถึงแล้วในที่สุด หิวมากเรามาวันอาทิตย์นะทุกคน คนเยอะมากดูคิว ได้อุ้ยเจ๊แพรสวยมากสวัสดีค่ะ รับคิวที่ไหนโอ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะวันนี้โอ้ยสีผมสวยมาก <laughs> เจ๊แพรตอนนี้ผอมมากเลยนะคะทุกคนหุ่นดีนะคะคราวที่แล้ว <laughs> คราวที่แล้วมันมีเอาคินดูมาให้สีผมเปรี้ยวมากค่ะตอนนี้กี่คิวอะ
สีผมสวย เก้าของ
ประมาณ9คิวเนาะโอเคอ่ะยังไม่เยอะมากโอเคนี่เธอต้องกินปูไข่ดองของเจ๊แพรก็คือ
หรอเด็ดหรอ
ที่สุดคือไม่เหมือนที่อื่นเลยมันจะมีความเจลลี่มากหอยนางรมอยากกินตั้งแต่ตอนที่ <laughs> เห็นเขาแงะตั้งแต่เปิดคลิปแล้ว
หอยขาวค่ะ
กินอะไรดียำสามไข่ก็น่ากินยำสามไข่ก็จะมีไข่แดงเค็มเนาะไข่ปลาริวกิวหรือริวซิวนะ
อุ๊ยริวกิวริวกิว
แล้วก็ ไข่ปู
ริวกิวกับเรียวเซียว
คือมันเรียกงงใช่ไหม
มันเรียกสองอย่างใช่ปลาร้าด้วยค่ะ
ไม่ต้องดูลายมือได้นะอาย
ได้ค่ะ
<laughs> จะบอกว่าคือเจ๊แพ แพเนี่ยที่เขาโด่งดังก็คือนอกจากเรื่องรสชาติอร่อยแล้วอะคือราคาเขาถูกมากเธอดูพวกยำปูม้าเนี่ย100
ไหน
เดียวยำหอยแครง 70นะแล้วก็คือยำแซลมอนถ้าเป็นยำแซลมอนบวกกุ้งสดนะ150
ว้าว ว้าว
บาทถูกมาก
อุ้ยไม่ถูกอ่ะ ตั้งใจจดมากนะคะเหมือนทำข้อสอบ
เอากุ้งสดได้ปะ
ได้
ยำหอยแครงบวกกุ้งสดให้ทายราคา
25อ่ะ
120 บาท
เฮ้ย เอาดี
กรุงเทพหาไม่ได้ราคานี้
เอาดี
ถูกมากและอร่อยมากนะคะเจ๊แพร
ต้องลองแหละ
แล้วก็พลาดไม่ได้ไก่ทอด
อะไรคะ เออ
ทอดเจ๊แพรอร่อยมาก
ได้ค่ะ
อ่ะออเดอร์ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ4 คนค่อนข้างเยอะมากแล้วเลยแหละ
เยอะเยอะมากค่ะ
ลองกินกันนะคะ
ได้ค่ะไปค่ะ
ทุกคนนี่เห็นอันนี้ก็คือยำยกร้านนะคะ ที่เราไม่ได้นะ อันนี้หมดแล้วนะคะเป็นของลูกค้าใช่คือมันใหญ่มากๆ
เพราะเรามาไม่ทันนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่ะ
ของคนอื่นแต่น่ากินมาก
ได้
ยินดีด้วยกับคุณลูกค้าที่ได้นะคะ
แห้งเลย
<laughs> ดูให้เยอะมากๆคน
เหลือสามไข่โรยข้างบนนะคะ
ตาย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  นี่ค่ะ ความอลังการงานสร้างนะจ๊ะ
ต้องใส่เรือนะคะไม่ได้ใส่จานนะ
นี่ใช่
ใส่เรือไปเลยค่ะ
โอ้โห นัวมาก อย่างนี้ยำยกร้านเท่าไหร่คะเจ๊แพร
ตอนนี้ยัง500อยู่เลย
อุ้ย 500
ของทะเลแบบขึ้นมาแบบว่าเกือบเท่าตัว
เราดูจานสิ
คุณทูนค่ะ
อีกไม่นาน
อีกไม่นานจะเจ๊ง <laughs> ถ้ายังอยู่ราคานี้
ใช่แต่ว่าเราก็ยังตรึงราคาไว้อยู่เขาเรียกว่าตรึงราคาไว้นะคะ
โอ้สุดยอดค่ะ ใหญ่มากๆ ดูจากที่เจ๊แพรถือนะคะ
แต่ถ้าตึงไม่ไหวแล้วจะขาดแล้วจะขาดแล้ว
<laughs> ได้โต๊ะแล้วนะคะทุกคนเราได้แพร่างอีกแล้วอะมีความไพรเวทอีกแล้วนะคะ นี่ริมน้ำริมน้ำ
บรรยากาศดีฝุด
มาทุกคนหิวมากไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องตั้งกล้องสองกล้อง ไม่มีคนถ่ายให้จะเห็นหน้าเราแคบๆหน่อย
ไม่มีตากล้องไม่มีตากล้องวันนี้
ใช่
ทุลักทุเลเวอร์
นี่อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ปกติเราไม่เคยกินเลยนะคะ ก็คือเป็นชุดทะเลลวกจิ้มนะ ซึ่งเขาบอกว่าของหมดไปเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเยอะอยู่มาก
เยอะ
ก็เลยอยากจะชิมอันนี้ก่อนนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่หอยนางรม
เมื่อกี้เขาก็บอกว่าไข่นางรมวันนี้มีตัวใหญ่หมดนี่ใช่ไหมแต่ก็ยังได้นะเนี่ย
ใช่ใช่ที่เป็นฝาแต่ว่าถือว่าไซส์นี้ก็ยัง
โอ้
ดูใหญ่อยู่นะสองตัวก่อน
ว้าว
อื้อหือ
เป็นไงอ่ะเคยรู้อ่ะ
สดชื่นมาก ไซส์กำลังดีนะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
นี่เรียกว่าตัวใหญ่แล้วนะ
ใหญ่เลยค่ะสำหรับไซส์เล็กอ่ะอันนี้เจ๊แพรน่าจะเตรียมมาให้นะคะวันนี้ลืม
ใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
สั่งนะยำหมูเด้งคือหมูเด้งที่นี่ก็อร่อยนะ
อร่อยมากอ่ะหัวดีมากอ่ะ
ยำเขาดีใช่ไหม
อืม
อย่างที่บอกคือราคาหากินไม่ได้ในกรุงเทพทุกคน
เออจริงราคาดีจริง
อื
เด้งอ่ะ
อืม
จูสอ่ะ
หมูฉ่ำมาก
หูกุ้งตัวใหญ่มา
ใหญ่จริงอ่ะ
กว้าวช่ำๆอ่ะ
โอ้โหทุกคนดูไซส์ปลาหมึก
อืม
ไข่หมึกใหญ่ขนาดนี้จุ่มไปเลยค่ะ
อืม
อือหือ โคตรสะใจอ่ะ
ไข่หรือตัวฮะ
ใช่
ไข่ค่ะ
โอ้โห
ใหญ่มากแบบราดน้ำยำ
เอาดีๆคิดถึงหลังโรงเรียนเหมือนกันนะจำได้ว่าหลังโรงเรียนเรามีไข่ปลาหมึกอ่ะโคตรอร่อย
เออ ใช่ใช่ใช่ต้องกินทุกวัน
โอ้แต่ซีฟู้ดเขาซีฟู้ดว่ะ
<laughs>
<laughs> ซีฟู้ดเขาแซ่บมากอ่ะ
คือไม่หมดสักทีอ่ะ
ไข่ใช่ไหมฮะ
ทุกคนค่ะนี่นะปริมาณไข่คือเยอะมากนี่
โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยจานเนี้ย
100 กว่าบาท
โอ้โคตรคุ้ม
โคตรถูก
ใช่โคตรคุ้มแค่ไข่ปูก็คุ้มแล้วดูดิ
ปกติไข่แมงดาต้องมานั่งแงะเอง
แซ่บมากอ่ะ
ยำสามไข่ค่ะ
เดี๋ยวนะเพื่อนตักไปแค่สองนะตะเกีย ต้องอีกสักหนึ่งแล้วไหม จะได้ครบสาม
ต้องกินไข่แมงดา
ใช่ไงว่าแล้วไง แต่เราปกติเคยกินปะ
เคยชิมอยู่ กินจานทั้งหมด ขอตัดด้วยไก่หน่อยทุกคนไก่ทอดคือ number one นะคะที่นี่บอกเลยไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดสีสวยมากเลยอะ
ใช่อร่อยมากอร่อยมากยังอร่อยเหมือนเดิมไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะแต่อร่อย
หรอ
หนังนี่กรอบกินแล้วร้อนกรอบมาก
หนังกรอบ ไม่มีความเค็มความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเอาน้ำจิ้มเลย
ตอนนี้คือ move on จากอะไรไม่ได้หรอปะ
อะไร
ทะเลลวกจิ้มแต่ว่าไม่จิ้มซีฟู้ดมาจิ้มน้ำยำ โอ้โหคือไม่ไหว move on ไม่ได้เออ
น้ำยำคนนัวนะ
อืม
ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนี่ที่บอกค่ะปูไข่ดองปูไข่ดองของเจ๊แพรคือเขาจะมีความเจลลี่มากทุกคนไข่เขาหนึบๆไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อืม โอ้โห
ดูทุกคนไข่แบบ คนหลังกล้องคือยักหน้าแบบ
เออ
เจลลี่เจลาตินเวอร์อร่อยมากค่ะ
ผมก็ยังง่วนอยู่กับสามไข่เนี่ยนะ
<laughs> move on ไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่ละคนมีเมนูโปรดตัวเองนะ
ใช่นี่ก็จะ move on แล้ว
เอาจริงๆคืออร่อยทุกอย่างแหละ
ใช่
อืม
นี่ลุกมากั้งแล้วนะคะ ยำกั้งกั้งก็ตัวเบอเริ่มเลยค่ะนี่แอบตัดขาดมันออกไปด้วยนะนี่มันใหญ่ยาวมากเห็นไหมบอกแล้ว
ว้าว
กินกับหอมกับข้าวโพดนะคะโปะไปเลย แน่นๆเต็มปาก วัตถุดิบเขาดีจริงๆนะ
สดมาก
คือสดมากแล้วก็ราคาคือแบบไม่น่าเชื่อว่าจะขายราคานี้ได้เพราะว่าเจ๊แพรยังให้ของแบบคือตัวใหญ่หมดเลยอะกั้งใหญ่ในที่เราเห็นพวกทะเลอย่างเงี้ยดูไข่ดิเบอเริ่มเลยอะกุ้งเกิ้งตัวใหญ่หมดเลยค่ะ
เลี้ยงตรึงราคาไว้นะคะที่เจ๊แพรบอกตอนแรก
ใช่
สุดยอด ไก่ทอดอร่อยจริง
ใช่ไหม
อร่อยมาก คืออะไรอ่ะ
หอย
ใช่ไหมอร่อยมากเวอร์
กรึบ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 
สุดยอดแล้วจิ้มน้ำยำคือแบบ the best ไม่ไหว
ดีจริง แอบชิมยำหอยแครงหน่อยนะคะ หอยแครงอร่อย ยำหอยแครงของโปรดของดิฉันเอง หมูเด้ง
หมูเด้งเขาใหญ่เวอร์อะ
มันกัดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ตั้งแต่ได้กินไข่ปลาริวกิวไปก็หุบยิ้มไม่ได้เลย
ผมยิ้ม
บ้าเลย
เห็นปะ มันตกหลุมรักเลยนะหุบยิ้มไม่ได้เลยนี่
โอ้ยเนื้อ
ปูไข่ดอง
มันเหลืองๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันส้มอยู่นะลุง
มา มาเนี่ย
โอ้
เนื้อหนึบแล้วก็หวานมาก
เนาะคือที่อื่นนะอาจจะเนื้อเละๆแต่ว่าที่นี่นะคะเนื้อเขาจะแบบเจลลี่หนึบมากทุกคน
หนึบเลยอ่ะเนื้อหวานมากมันปูอร่อยมาก
โอ้ยโอ้ตายตาย โอ้ยใครจะทนไหว มาค่ะ
มาสู้ฟันกันทุกคนปกติก็น่าจะไม่ค่อยกินนะอย่างเงี้ยปกติลุงกับพี่ก็ชอบกินพวกหอยโข่งหอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไง
มันเด้งสู้ฟันมาก นี่นะคะ
อยากกินเลยนะ
โอ้โห
ตั้งตัวโต
โหนี่หั่นกินได้ประมาณ3 คำอ่ะ
จริง
มันใหญ่เกิน
เดี๋ยวขอเวลาประมาณชั่วโมงนึงแกะเท่านี้ก่อนแล้วกัน
เออ
นี่ขนาดตัดออกมาแล้วยังใหญ่อ่ะยังยาวอ่ะ
จริง ล้นช้อนอ่ะ
คุ้มอ่ะคุ้มค่า
ใช่ คุ้มมากนะคะ
โอ้
แกะเปลือกไม่หมด
คือเรื่องจริงแล้ววะเนี่ย
กลางกรอบกรอบ
วงการนี้เข้าเราออกไม่ได้นะคะ
ไม่แต่ว่าก็ยังไม่กล้ากินของร้านอื่นนะ
เริ่มติดใจของสดแล้วใช่ไหม
แต่ร้านนี้คือมันดูสะอาด
ใช่ใช่ใช่ประเด็นคือมันดูขาวดูสะอาดก็เลยแบบอยากลอง
ใช่ค่ะ ครั้งแรกนะคะของกุ้งสด
อืม
ชอบเลยดิ
มันเด้งอ่ะ
วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้นะบอกเลย
กุ้งสดคือ the best
ใช่กุ้งสดคือ the best ค่ะแล้วเมื่อกี้พี่ก้องชิมอะไรไปขามันเหรอ
ลอง
นี่กระดอง
หรือว่า กระดองมันใช่ไหมที่สุดเลยใช่ไหมปูไข่ดอง
อร่อยแบบตาเหลือกเลย
คือเคยกินที่อื่นมาด้วยถูกปะรู้สึกว่ามันแตกต่างปะ
ใช่ ใช่คือมันไม่คาวเลย มันไม่คาวแล้วมันมีความแบบเหมือนที่กัสจังบอก
เจลลี่เจลลี่อะ
ใช่มันจะมีความหนึบ
นึบอะ ไม่เหมือนที่อื่น
หมุบหมับหนุบหนับ
อร่อยมานะคะแนะนำต้องลองจริงนะคะปูไข่ดองคือแบบเด็ดมากนะคะแล้วก็ไก่ทอดนะ